Lady lady
เนี่ยคุณ
ใครมีกดหินบ้างอะใครกดหินได้บ้างอะลองกดให้หน่อยดิ
กดหินไหนอะ
เนี่ยใครกดหินตรงนี้ได้บ้างอะกดให้หน่อย
หินคืออะไรหรอ
มันจะมีหินกิ้งลงมากดให้หน่อยดิมันจะมีหินตรงเนี้ยใครกดได้บ้างอะกดให้หน่อยดิผมอยากรู้อะ ไม่ได้แดกกูหรอกบทกูรอดได้ ไม่ได้แดกกูหรอกใครมันกดใครมันกดบทกูรอดได้โว้ยผมขอพูดตรงเมื่อกี้ตรงที่ผมอะตรงที่หินมันร่วงครับมีใครอยู่บ้าง
มีผม
มีนี่อยู่
คืองี้เว้ยมันจะเกิดเรื่องบังเอิญหรือเปล่าว่าผมอะเป็นคนท้าทายให้เป็ดอะกดหินเพราะบทผมอะมันรอดได้ผมเลยบอกว่ากดหินเลยแม่งก็มีคนกดจริงๆแสดงมันต้องอยู่แถวนั้น
รู้แล้วว่าอันนี้คืออยู่ตรงไหนก่อนหลุมสักการะค่ะจากตรงกลาง
อ๋อตรงที่เป็นหินปะจะบอกว่าศพตายทีละคนนะคะไม่ได้ตายพร้อมกันค่ะ
เออแล้วใครเป็นคนกดหินน่ะผมก็เลยบอกว่ากดเลยกดเลยไหนคุณลองกดหินอีกรอบได้ปะคุณกดหินได้ปะไอเป็ดที่อยู่แถวเนี้ยกดหินให้กูหน่อยกดหินหน่อยกดหินหน่อยใครว่ากดหินเมื่อกี้ใครฆ่าคุณเควะ
ในอาหาร
ยูสกุโดนปาด
แคนาเดียนเปล่า
เออใช่ยูซาคุเคยบอกว่ายูซาคุเป็นแคนาเดียนนี่หว่าลืมเลย
แคนาเดียนเอาเลยทาโกะ
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวยูซาคุบอกเป็นแคนาเดียนอะ
ใครบอกว่ายูซุเป็นแคนาเดียนนะเดี๋ยวไอคนนั้นอะถ้าเกิดไอทาโกะไม่ใช่คนนั้นต่อไปเลย
เป็ดมี3ตัวเป็ดมี3ตัว
ก็คุณเนี่ยทาโกะอะคุณละหนึ่งอะใครกดโหวตแล้วอือกากะมีแคนาเดียนหมดอะแต่เขาไม่ได้คิดบทก่อนฆ่าดิเอาเลยเอาเลยเห็นป่ะผมอยากรู้ว่าบทผมมันใช้ได้กี่ครั้งอะเอาอีกสักรอบป่ะ
ลองยินนี่ป่ะมีป่ะมีป่ะ
อะไรไม่มีอะไรไม่ต้องให้หินไหลมาก่อน quest ใครว่า quest ผมเสร็จแล้วอ่ะ
ผมก็เสร็จแล้ว
ไปเสร็จหมดแล้วเหมือนกัน
แล้วใครยังไม่เสร็จผีเหรอ
ผีไหน
ไม่คนตายอ่ะ
ใครในสี่คนนี้ใครฆ่าได้เอาสักทียูกิมึงเป็นเป็ดปะเนี่ย
ไม่นะ
แล้วใครวะ
แล้วใครวะ ยอมรับสักทีเลยนะยูกิคุณนั่นแหละได้ยอมแพ้ก็ได้
เออแล้วกูก็งงอยู่เนี่ยเอ้าทำไมเกมไม่จบสักทีวะแม่งเลย
ตาปกปิดตัวตั้งนานสวย
จนนั่งเก่งขาแล้วอ่ะคิดดูดิ
ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมมีอะไรจะพูด ใครที่ตายจากก้อนหินนะครับขอโทษนะครับ
ทำไมคุณทาโกะทำเหรอ คือจะฆ่าผมเหรอ
ทั้งหมดเลย ไม่
เห็นป้าเห็นป้ายูซาคุเป็นแคนาเดียนจริงๆเห็นป้าเห็นป้า
เราขอโทษนะที่ปล่อยก้อนหินใส่ตอนนั้นน่ะที่ยูกิก็เลยจะถามอ่ะ
ยูกิอะที่ผมสงสัยทุกคนอ่ะเพราะอะไรเพราะจังหวะนั้นมันเหลือคนที่โกหกแล้วเสียงมันเรียบเหมือนเดิมอะทุกคนเลยคุณลินก็โกหกแล้วเสียงเรียบยูกิก็เหมือนกันมันพูดแบบน่าสงสัยอยู่แล้วอ่ะยูกิคุณโซกะก็นั่งแล้วพูดแล้วหัวเราะอยู่แล้วตัวเองก็ไม่ต่างกันนะก็เลยแบบไอ้เหี้ยใครวะหรือกูเป็นวะแล้วกูลืมบทวะ